มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
เกีิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้ง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ไว้ ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
ที่น่าปล่อยแห่งไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีวี
บำเพ็ญทุกรกิริยา เห็นกายจนหิวโห
ชีวิตเรา จะได้เปรมปรี
ยร่องรอยสุดทรงเวทนา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ไม่ใช่หนทางสว่างงา
ธรรมจารีสุขังเสติ
ม
อัสมิงโลเกปรัมหิจะ
พระองค์
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
พ้น
ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
พ้น การเวียนจบ ของจักรวาล
ธัมโมหะเว รักขติธรรมจาริง
หนทางที่จะไหว้พระ
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
วัฏสงสารอัน
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ต กลง สายพินที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ละ
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
เลยและลืมหลง เธอคงีสำเนียงเป็นพินไหม
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
และสายพินที่แต่งถึงเธอปิดให้ขึ้นจนมากไกล
ธรรมกาโมภวังโหติ
ถึงเราดีดเล่นสายคงขาดพ้นไปในไม่
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว
นา น
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของโลกก็ว่าได้ เป็นวันอะไร เป็นวันแรงงานแห่งชาติ วันกรรมกร หรือเรียกฝรั่งเรียกว่าวันเมเดย์ เป็นวันที่ชาวแรงงานทั้งหลาย ผู้ใช้แรงงานทั้งหลาย กรรมกรทุกท่านทุกคนพากันหยุดงาน หยุดงานประท้วงหรืออย่างไร ไม่ใช่ เป็นวันที่ทางราชการกำหนดให้นายจ้าง จะต้องหยุดงานให้ลูกจ้าง เพื่อได้พักผ่อน เพื่อได้ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ตามเหมาะสม ผู้ที่เป็น นายจ้าง ก็จะให้ รางวัล ให้รางวัลให้สวัสดิการ ตามสมควรล่ะ ให้ไปเที่ยวไปเล่นกัน ตามธรรมดาของโลก บรรดาแรงงานทั้งหลายก็จะพากันไปพักผ่อน ไปชุมนุมกันก็มี ไปชุมนุมเรียกร้อง ค่าแรงงานขึ้นล่ะ นายจ้างเป็นผู้ให้ค่าแรงงาน เรียกร้องอยากจะขึ้นเท่านั้นขึ้นเท่านี้นะก็ว่ากันไป แต่ว่าเรียกร้องมากๆ นายจ้างก็ไม่มีให้เหมือนกัน ก็ต้องดูตามภาวะเศรษฐกิจ นายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยถือว่า เป็นของคู่กัน ถ้ามีแต่นายจ้างไม่มีลูกจ้าง การทำงานก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ มีแต่ลูกจ้างไม่มีนายจ้าง ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน ประเทศไทยของเรานี่ถือว่าเป็นบ่อเงินบ่อทอง ในการทำงาน ทำไมถึงว่าจะเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่ามีต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นแรงงานชาวกัมพูชาชาวพม่า ชาวประเทศลาวนะชาวลาวเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามา หลวงตาว่าหลายหลายล้านในเมืองไทยของเราเนี่ย คนที่เป็นแรงงาน แต่ก่อนก็ยังมีไม่มากแต่เดี๋ยวนี้ ตามชนบทบ้านนอกนะ คนรับจ้างต่างๆก็เป็นชาวเวียดนามบ้างชาวเวียดนามก็มี ชาวลาวก็เยอะชาวพม่าก็มี ยิ่งอยู่จังหวัดชายแดนชายแดนเนี่ยก็จะมี อ่าเรียกว่าติดติดกับประเทศไหนก็จะ ชาวต่างประเทศของประเทศนั้นๆก็จะมีจำนวนมาก บางโรงงานเนี่ยเขาก็จะรับ บางโรงงานก็รับชาวพม่าอย่างนี้เพราะว่าพม่าขยันขันแข็ง นะไม่รับคนไทยเลย เพราะอะไรเขาบอกว่าคนไทยเลือกงานจริงๆก็ไม่ใช่หรอก นะคนไทยเนี่ยขยันขันแข็งทำงานคนไทยจะไปทำงาน ต่างประเทศประเทศเกาหลีประเทศไต้หวันประเทศอิสราเอลเนี่ย หรือประเทศญี่ปุ่นไปทั่วนะคนไทยเนี่ย ไปทั่วไปอยู่ทั่วทั่วโลกนะ ประเทศยากจนยากจน ลำบากลำบากก็พากันไปนะอย่างประเทศซูดานเนี่ยที่กำลังเกิดสงครามกลางเมืองกัน ก็กล่าวกันว่ามีคนไทยตั้ง สองร้อย สามร้อย คน อยู่อาศัยที่นั่น เรียกว่าคนไทยไปอยู่ทุกที่ทุกแห่งเลย ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีคนไทยอยู่ก็ไปทำงาน นะไปเป็นลูกจ้างทำงานทำการต่างๆบางคนได้ นายจ้างดีก็อยู่นานหน่อยได้นายจ้างไม่ดีก็ เลือกงานไปเรื่อยๆเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยต้องมีความ ต้องมีธรรมะถึงจะอยู่กันได้ต้องมีความสมดุลกัน ต้องมีความสามัคคีกัน เปรียบเสมือนกับมือของเรานี่ ถ้าเปรียบนายจ้างเหมือนหัวแม่มือ ลูกจ้างก็คงจะเหมือนกับนิ้วมือแต่ละนิ้วนี่ที่จะต้องช่วย หัวแม่มือในการทำงานนะเพราะว่า ลำพังนายจ้างเมื่อสร้างโรงงานขึ้นมาแล้วถ้าไม่มีลูกจ้างไปทำงาน งานมันก็ไม่ผลิดอกออกผลมันก็ไม่เกิดผลกำไรขึ้นมา แต่ว่า ถ้า มีคนงานไปทำงานเยอะแยะเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีจะเห็นว่า ในที่แห่งไหนมีโรงงานจำนวนมาก ก็จะมีเศรษฐกิจดีในบริเวณนั้นๆคนก็ไม่ตกงานตื่นเช้าขึ้นมาก็พากันไปทำงานทำการต่างๆ เพราะนั้นต้องร่วมร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง สิ่งที่สำคัญไม่ว่านายจ้างหรือลูกจ้างก็ต้องมีธรรมะ ถึงจะอยู่ด้วยกันมะได้ ถ้าไม่มีธรรมะถ้าลูกจ้างเอาแต่จะเรียกร้องค่าแรงงานไม่สนใจที่จะทำงาน อันนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้านายจ้างนายทุนหน้าเลือด บังคับแต่ลูกน้องไม่จ่ายค่าแรงอันนี้ก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ท่านมองเห็นการไกลสมกับเป็นสัพพัญญูผู้รู้แจ้งโลก ท่านได้ทรงตรัสไว้ถึงหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างที่ดีควรปฏิบัติอย่างไร อย่าง นายจ้างที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนายนายจ้างที่ดี นายจ้างที่จะ เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในการบริหารดูแลลูกน้องเนี่ย ก็จะเป็นจะต้องเป็นผู้มีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีต่อลูกน้อง มีความสงสารมีความเอื้ออาทร มีใจยินดีที่จะจ้างงานเขาที่จะให้รางวัลอะไรต่างๆแล้วก็มีปัญญาที่จะมอบหมายงานให้ทำตามเหมาะสม ประการที่หนึ่งที่นายจ้างจะต้องทำก็คือ เมื่อรับลูกจ้างมาแล้วเนี่ยจะต้องจัดการงาน จัดจัดการงานให้เหมาะสม คือคนนี้มีความสามารถมีความรู้ทางด้านใด ก็ให้ ทำงานตามเหมาะสมนั้นๆเหมือนกับที่ภาษาฝรั่งบอกว่า put the right man on the right job คือจัดคนให้เหมาะกับงาน ถ้าจัดคนไม่เหมาะกับงานแล้วเอาช่างเหล็กไปทำช่างปูน เอาช่างปูนไปทำช่างไม้อย่างนี้ มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยเรียกว่าต้องจัดคนคนให้เหมาะกับงาน อย่างที่สองนี่เมื่อให้เขาทำงานแล้วก็ต้องให้ค่าจ้าง ให้ค่าจ้างให้รางวัลตามเหมาะสม เดี๋ยวนี้ค่าแรงเท่าไหร่ก็ให้ไปตามนั้นแหละหรือจะให้มากกว่านั้นก็ได้ ถ้าผลผลิตมันดีได้กำไรมากๆอย่างบริษัทบางบริษัทนี่ให้โบนัสตลอดเลยก็เพราะว่า ผลผลิตเขาดีนะ นอกจากนั้นแล้วก็ต้องให้การรักษาพยาบาลเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมา บางโรงงานบางบริษัทดูแลเรื่องการรักษาพยาบาล มีประกันสังคม หรือมีประกันของบริษัทเองเนี่ยให้กับลูกจ้างอย่างเพียงพอดูแลตลอดเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย และก็ให้สวัสดิการในโอกาสอันควรเรียกว่าให้โบนัส ให้โบนัสให้รางวัลถ้ามีผลกำไรดีก็จะให้โบนัส กับลูกจ้างลูกจ้างก็ติดอกติดใจอย่างบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัท ก็จะมีคนงานอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและก็จะไม่ย้ายที่ไปไหน และที่สำคัญอย่างยิ่งข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ ให้หยุดในเวลาอันสมควรตามเทศกาลต่างๆปีใหม่สงกรานต์ ปีใหม่สงกรานต์วันสำคัญทางศาสนาวันสำคัญของชาติ หรือแม้กระทั่งวันแรงงานอย่างนี้ก็ต้องให้หยุดเรียกว่า ผู้ที่เป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในการหยุดในการพักในการลาคลอดในการลาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือหน้าที่ของนายจ้างที่จะต้องปฏิบัติต่อ ลูกจ้าง ทีนี้ลูกจ้างเมื่อได้รับการดูแลอย่างดีจากนายจ้างแล้วควรปฏิบัติตัวอย่างไง ประการที่หนึ่งก็ต้องลุกขึ้นลุกขึ้นทำงานก่อนนาย ไปถึงถึงสถานที่ทำงานก่อนนายเลยดูแล สถานที่ต่างๆในหน้าที่ในแผนกตัวเองว่าเราจะมีหน้าที่มีแผนกอะไรทำเราก็ต้องทำไปนะทำงานก่อนนาย นะเรียกว่าเขามอบหมายให้มาทำแล้วก็ต้องทำก่อนเลย ไม่ใช่ว่า เช้าชามเย็นชามไปซ้ายเลยกว่าจะถึงที่ทำงาน ไปเก้าโมงก็ลงเวลาว่าเจ็ดโมงอะไรอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้อย่างนี้ต้องไปถึงที่ทำงานก่อนเจ้านายแล้วก็ลงมือทำงานตามหน้าที่ของตนเองจึงจะเป็นที่รักที่ชอบใจของเจ้านาย ประการที่สอง ประการที่สองนี่สำคัญเวลาเลิกงานก็เลิกงานทีหลังนาย นายกลับไปก่อนเรายังทำงานจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยนี่บางทีก็ทำโอทีต่อไปอีกทำด้วยความรักในงานนั้นๆเรียกว่างานคือชีวิตชีวิตคืองานถ้าเราไม่มีงานทำเราก็ไม่มีกินนะเราต้องคิดอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็จะมีความรักงานมุมานะมากยิ่งขึ้น ประการที่สามถือเอาแต่ของที่นายให้อันนี้ก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ของตนเองไม่ขี้ลักขี้ขโมยไม่ขี้โกงไม่ยักยอกเอาของเอาสมบัติของนายไป หลายบริษัทหลายที่หลายแห่งนะ บริษัทล่มจมก็เพราะว่า ลูกน้องเนี่ยยักยอกฉ้อโกงเอานี่ก็มี ถ้าเราเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตก็เรียกว่าซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานก็จะอยู่กับเจ้านายนานแสนนานจนแก่จนเฒ่าเจ้านายก็ไม่อยากจะให้ออกเพราะมีความซื่อสัตย์ เรียกว่าความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง ประการที่สี่จัดการงานให้ดีให้เรียบร้อย มีการพัฒนางานขึ้นไปเรื่อยๆบางคนนี่จัดการงานดีเจ้านายก็ส่งไปดูงานต่างประเทศ ไปดูที่ตรงโน้นตรงนี้ก็เอามาปรับปรุงแก้ไขสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นในหน่วยงานของตนเอง บางคนนี่เก่งแล้วหนีไปตั้งบริษัทของตัวเองเอาลูกค้าของเจ้านายไปก็มีอย่างนี้ก็ไม่ถูกไม่ต้องนะเรียกว่าไม่เหมาะสม และประการสุดท้ายเนี่ยประการสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเอาคุณของนายไปประกาศในที่ต่างๆว่าเออเจ้านายฉันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะเจ้านายฉันนี่ไม่เคยคดไม่เคยโกงไม่เคยเอาเปรียบอย่างนี้เป็นต้น นี่คือหน้าที่หน้าที่ของลูกจ้างของนายจ้าง ที่จะประพฤติปฏิบัติดีต่อกันคือถ้ามีความเห็นถูกต้องต่อกันแล้วนี่การงานการเงินก็จะมีความเจริญก้าวหน้า เพราะทั้งสองฝ่ายรู้จักประพฤติปฏิบัติธรรมรู้จักหน้าที่ตนเอง ถ้าเราทำงานโดยอาศัยหลักธรรมเข้ามาช่วย แล้วก็จะทำงานนั้นด้วยความสุข มีความสนุกในการทำงานผู้เป็นนายจ้าง ในการดูแลกำกับงานต่างๆมีหลักธรรมะมีใจเป็นธรรมดูแลลูกน้องด้วยความเป็นธรรมบริษัท บริษัทโรงงานก็จะมีความเจริญก้าวหน้าแต่บริษัทไหนไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีหลักธรรมาธิบาลในการบริหารจัดการในบริษัทในโรงงานของตัวเองก็จะเจ๊งนะเจ๊งไปหลายรายถ้าบริษัทที่ไม่มีไม่มีหลักศีลหลักธรรมเพราะฉะนั้นการทำงานทั้งนายจ้างและลูกจ้างต้องมีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีกันเหมือนนิ้วมืออ่าเหมือนนิ้วมือกับหัวแม่มือ อ่าเพราะฉะนั้นต้องมีความพร้อมเพรียงกันการงานถึงจะประสบผลสำเร็จก็ขอให้ผู้ใช้แรงงานทั้งหลายมีความสุขในวันหยุดวันแรงงานวันเมเดย์วันกรรมกรในวันนี้และก็อย่าลืมเพิ่มพูนสติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศลของตนเองเพิ่มพูนบุญบารมีของตนเองให้ยิ่งขึ้นไปด้วยเพื่อให้การงานของเรานั้นมีความเจริญมั่นคงยิ่งขึ้นธรรมะสวัสดีเจริญพร